นะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ IFWEGO อีกเช่นเคย วันนี้พวกเราจะไปกันที่ พวกเราจะไปไหนกันดีนะพวกเราจะไปกันที่จังหวัด กาญจนบุรีนะทุกคนไปเปล่าไม่ไปก็ต้องไปแหละเพราะว่าเราไปเนาะ และวันนี้ เราจะบอกว่าเราไม่ได้แพลนมาเลยว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไง ขับรถไปเรื่อยแล้วไปหาที่พักเอาข้างหน้า ก็คือคลิปก่อนๆอะเราอะไปทั้ง ไปทั้งแถบ ชลบุรี พัทยากันเยอะ แล้วก็เยาวราชเยอะแล้วใช่ปะแต่ว่าวันเนี้ยเราเปลี่ยนเราไปกาญไปดูกันว่ากาญมีอะไรดี ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะ สรุปเรามาได้ที่ เดอะฮับริเวอร์แคว รีสอร์ทใช่ปะ ใช่แหละเนาะ เออ <laughs> ก็ มันเหลืออยู่2ห้องพอดีที่อยู่ ที่ไหนนะเขาเรียกว่าอยู่บนแพอยู่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็มาถึง4 โมงเห็นปะเอ่ย 4:13ก็จะ 4:30แล้ว และที่นี่ก็คือเขาบอกว่า แพออก 5 โมงเย็นโอเคแสดงว่าเรามาทัน เวลาพอดี ไปดูเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าห้อง มีอะไรบ้าง ไปดู เมื่อกี้เสียงแอร์มันดังนะทุกคนเห็นปะ เออเห็นปะอะไรล่ะได้ยินปะเอออุ๊ ก็เราอยู่เลขห้องนี่102ไปซื้อหวยกันได้ แต่ไม่ถูกหรอกไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์ เข้ามาดูห้องน้ำมาเลย เอ้าทำไมเปียกอะ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรทุกคน อ่างกระจก ห้องนี่ห้องอาบน้ำอยู่นี่เป็นอะไรนะเป็นกระจก ถ้าใครมา2คนใช่ปะ อาบน้ำแล้วก็นั่งดูเพลินๆ ปิดโหร้อนมาก ก็ไม่มีอะไรให้ก็มีอะไรเนี่ย มีกามร้อนนี่ดูทุกคน มีกามร้อนมีกามร้อนให้ แล้วก็มีชุดเครื่องดื่มกาแฟ ยามเช้าแก้ว2ใบ ทิชชู่1อัน ก็ทีวีมีทุกห้องแหละ ทีวีมีทุกห้องแหละเนี่ยเห็นไหมทีวีน่ะ มีแอร์ถ้าไม่มีแอร์ก็ร้อนดิ นี่ถ้าใครมา3คนนี่คนนึงก็ต้องนอนตรงนี้นะทุกคน แล้วก็มีโคมไฟเล็กๆน้อยๆ ไปดูข้างนอกกัน เปิดไงเนี่ย อ้าว ไม่ให้ออกซะแล้ว เอา ทุกคนคือออกไงอะ เอา อ๋อโง่อุ้ยขอ sorry โหร้อนมากทุกคน ก็มี อ่าง มองไปก็เป็นแม่น้ำ แต่แทนเห็นไหม แล้วก็ เหมือนจะลงไปเล่นน้ำได้นะ เนี่ยเขามีทางลง โอ้ร้อน โอ้โหนะ ตอนเช้าใช่ปะ นั่งชิวๆ ร้อนไม่ไหว ไปเข้าห้องกันร้อน แต่ถ้าบรรยากาศคร่าวๆดำปีเลย 1 2โอ้ย หมอนล่วงทับ โอเคทุกคน บ๊ายบาย
ทำอะไรคะ
ทุกคนกินไหมเขาเพิ่งเอาพี่เขาเอามาให้เมื่อกี้เลยอะไร welcome drink ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ ครัวซอง นี่มาดูใกล้ๆครัวซอง เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็ เห็นว่าเป็นน้ำแดงอะเนาะมันจะเป็นน้ำเขียวได้ไง น้ำแดงก็ work แหละ มันเป็น แดง มะนาว โซดา ที่ร้านก็มีที่บ้าน อันนี้ก็เป็นครัวซอง เดี๋ยวมาชิมกัน ดูจากปากก็รู้ อร่อย ทุกคนกินไหมเราป้อน อาปากนะ อุ้ยงาม โดนกล้องเลยอะไม่เป็นไร โอเคทุกคนงั้นขอตัวกินก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปเราไปทำอะไร ไปกันเลย ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย ดู ไม่เห็นก็ต้องเห็นแหละ บังคับ ที่เราบอกไว้ต้นคลิปว่า5 โมง แพเปียกจะออกใช่ปะแล้วตอนเนี้ยเราก็เปลี่ยนชุดมาแล้วดูแทนแทน แล้วเราก็กำลังจะเดินไปขึ้นแพเปียก และเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลย ชิวจัดอะ ชิวจัดอะ น้ำเย็นมากทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนแพเปียก เราก็เปียกกันแหละนะเห็นน้ำปะ ไม่เอาเดี๋ยว ชูชีพค้ำคอมากเลยอะ ลองดูบรรยากาศ แพข้างๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณป๊าป๊า ที่เป็นสปอนเซอร์ จัดทริปก่อนป๊าไป ค่ายทหาร <laughs> รอบนแพไปเลย โคตรมัน แพ้เพื่อนบ้าน มาอะไรอ่ะ เพลง คนแพ้เพื่อนบ้าน ชวนกันเราไปไหน แล้วก็นั่งมาสักพักแล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำ ไป อุ้ย น้ำเย็นไหม เย็นดิ ต้องเกาะไว้นะถ้าไม่เกาะนี้ไปนู่นเลย เดี๋ยวเราไปเล่นที่ที่พักต่อไป ขอเล่นก่อน เล่นด้วยถ่ายด้วยมันเหนื่อย เป็นสไปเดอร์แมนเลยว่ะ คนตอนนี้เขาปล่อยให้เราโดดน้ำ ดูแป๊บนึง พอดีไอ้นี่หลุด หัวเปียกอะ เขาบอกให้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปเล่นต่อที่หน้าห้อง ไป ทุกคนคือเราก็ กลับมาถึง ห้องพักแล้ว จะบอกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:13 แล้วดู เห็นไหมเอ่ย 6:13 แล้ว 6:13 แล้ว และทีเนี้ยตอนแรกอะที่บอกไว้ว่าเราอะจะมาเล่นน้ำที่ข้างหน้าต่อใช่ป่ะ แต่ว่าเราไม่เล่นแล้ว เพราะว่าหิวข้าว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา อาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกัน Let's go Morning ครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เราอยู่ที่กาญ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เห็นปะ 8:03 น.เดี๋ยวเราจะไป อาบน้ำ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไป กินข้าวเช้ากันทุกคน ไปกันเลย ทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวเช้ากันนะ มีวิวข้างทาง จานข้าวนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงที่ ทานอาหารเช้าแล้ว และนี่คืออาหารของเรา และนี่ก็คืออาหารของเรา กินไหม เรากิน เสร็จแล้ว เมื่อกี้เราขึ้นไปกินข้างบนนู้นมา ให้ดูรอบๆ ตอนนี้เราก็เสียงเป็นไรอะ <laughs> ตอนนี้เราก็ กำลังเดิน ไปห้องพัก แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:02 น.พักสักแป๊บ แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทาง กลับบ้าน ขออนุญาตมุ่งมั่นในการเดินลงบันไดแป๊บ หลายขั้น ตกมานี่คือจมน้ำเลยนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศยามเช้า ดูบรรยากาศตอนเย็นไปแล้วใช่ไหมล่ะเมื่อวานอะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยว ออกเดินทาง จากที่นี่เราก็กลับบ้านทุกคนไม่ได้ไปไหน เพราะว่าตอนเย็นเรามีภารกิจต่อ ไปดูกัน บ๊ายบาย ทุกคนก็คือ ใครได้ดูเมื่อต้นคลิปแล้วบ้างก็คือพี่ตานะไปเที่ยวกาญจนบุรีมาใช่ปะก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย ก็ไปเที่ยวที่ไปพักที่เดอะฮับริเวอร์แคว ไปทางแถบฝั่งศรีนครินทร์นะทุกคนทางเขื่อนศรีนครินทร์อะ อยู่ซ้ายมือทุกคนคือที่พักดีมากแล้วก็ แพเปียกก็มันนะทุกคนใครจะไปกาญก็คือแนะนำที่นี่เลย ตอนนี้พี่นางก็กลับมาบ้านแล้ว แล้วก็คือเพิ่งมาอัดคลิปตอนท้ายดูไปทำสีผมมา เดี๋ยวจะงงไงว่าทำไมต้นคลิปผมดำทำไมท้ายคลิปผมสีนี้ ก็คือตอนนี้อยู่บ้านแล้ว แล้วก็ เพิ่งมาอัดคลิปนี้ก็ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงคลิปที่ 8แล้วมั้งทุกคนก็คือเดี๋ยวพอ10คลิปใช่ไหมเดี๋ยวพี่ตาลอ่ะจะเอาของมาแจกทุกคนนะก็คือเดี๋ยวจะให้ทายเล่นเกมการใต้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะหา ของรางวัลมาแจกเดี๋ยวเป็นอะไรก็มาดูกันก็คือสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามกันมาถึงคลิปนี้ EP นี้ คลิปก่อนๆก็คือ อาจจะยังไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือ สัญญาทุกคลิปเลยว่าจะพัฒนาไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆใครที่ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน Let's go.